สองมื้อหนึ่งคืนกับการกลางเต้นยูห่วยน้ำดังบอกเลยว่าทริปนี้มวนขักแฮง้งไปเบ่งกันเลยทีพวกเราจะไปเที่ยวกันจ้ามามามาบึงอันนี้นะจ๊ะกันจะเป็นแบบว่าอุปกรณ์กางเต้นเดี๋ยวพวกเราจะไปเที่ยวห่วยน้ำดังค่ะเจ้าลื้อซากันว่าห่วยน้ำดังนนะยังนีวิวคือสุดยอดอันนี้คือจะเป็นการไปครั้งแรกในการไปเบ่งวิวยูห่วยน้ำดังเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ พวกเราเตรียมตัวแล้วครับผมเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันเลยว่าวิวจะเป็นอะไรแดนและการเดินทางจะเป็นอะไรไป ตอนนี้พวกเขากําลังเดินทางขึ้นไปอุทยานห้วยน้ําดักเนาะขีรถประมาณประมาณเท่าไหร่คะคุณพ่อประมาณสองชั่วโมงจต่บ้านเราอ่าชั่วโมงจากเชียงใหม่ขึ้นไปใช่เขาเรียกว่าอำเภออะไรนะอำเภอแม่แตงอำเภอแม่แตงจักสสวัสดีค่ะน้องเขาหอมทำเป็นไผ่ที่อยากจะไปเนาะจากเชียงใหม่ขึ้นไปอุทยานที่ต,ตุ๊กตากำลังจะไปนี่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงไปซึ่ง มันก็นจะขึ้นภูขึ้นภูขึ้นไปสูงเติมเนาะเดี๋ยวเขาก็ถามเบิ่งนกันว่าวิวมันจะสุดยอดวิวมันจะหลักล้าสนสมัยทุกตากันน่าจะเคยไปครั้งแรกที่ไปบอลน,นี่นะแต่ว่ากาันไปกันเต้นกันไปหลายบอลอยู่ที่ผ่านมา้าแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นไปวันเด็กแต่ว่ามื้อนี้จะไปแบบฟินสุดๆดจะฟินแค่ไหนเห็นแต่อยู่ในรีวิวเนาะเดี๋ยวว้นนี้เขาจะมารีวิวให้ทุกคนเบิ่งว่าเพื่อนผัยจะอยากมาเที่ยว เสียงหม่อยากมาเที่ยวฟิลแบบนี้แต่จุกแต่จะบอกจุดสําคัญสําคัญให้แต่ละบอลว่าต้องเห็นจังไหนต้องไปแบบไหนเนาะสำหรับตอนนี้เนาะลายทางของเขาเขาจะมาแวะคาเฟ่<ช>คาเฟ่ตอนนี้จะสื่อว่าคาเฟ่แม่มดนี่เลยเลัหอมดูสิลูกแม่มดไหนแม่มดอยู่ไหนกลัวอะไรกลัวแม่มดกลัวทำไมแม่มดปลอมลูกไหนไหนมันน่ากลัวแค่ไหนดูสิไหนไหน าไปดูข้างในดีกว่าค่ะเออแม่มดก็อย่างนี้แหละลูกเขาไปดูข้างในสินี่ตัวครัวตัวนี้อ่ะเขาไปถ่ายรูปสิ <c oughs> อุย้ยมีแต่แม่มดทั้งนั้นเลยสมชื่อว่าคาเฟ่แม่มดนะเนี่ยถ้าจะเจ้าของร้านอาจจะชอบแม่มดยังไงไม่รู้ <c oughs> <c oughs> ราก็ถึงแล้วนะคะหนาวไหมลูกหนาวหนาวมากเลยเหรอสาหรับบอนหนีเนาะเขาก็จะมาแบบจ่ายเงินค่าแบบเขาจะมากางเต้นเขาจะมาแบบนอนยูน่นิเหมือนไส้สถานทีนะ่ขนากเขาจะมาจ่ายเงินก่อนเนาะถ้าหาว่าไผ่ที่ขึ้นมาอุทยานเรียบร้อย มันจะมีบนใจเงินอ่อนตอนแรกเนาะตอนแรกใจเงินใจเงินค่าเข้าแล้วกับบนนี่จะเป็นการใจเงินค่าสถานที่ในการกลงเต้นเนาะเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันว่าการที่เขาจะไปใจเงินจะเป็นขั้นตอนประมาณใดเดยนีเลยีเลยเนาะเขาก็จะมาสอบถามอยูน่นี่ถ้าไผ่ที่จะมาใจค่าแบบกลังตอกาลงเต้นกับมาบนนี่เด้อสอบถามอยู่นี่เนาะ คนใส่ชุดนี้ไม่รอดจ้ะหนาวมากหนาวไหมลูก<ช>หนาวไหม,มนี่อันนี้ขนาดตอนสวยได้นี่ถ้าหากว่าตอนเศร้าตอนกลางคืนมันสีหนาวสั่ไหนเนาะหนาวไหมคะคุณพ่อหนาวไหมจ้าคือแม่แบบเปี้ยวเยี่ยลาดอย่างนี้ไม่ไหวแน่สวยไม่ได้คะ่ะทุกคน จะเป็นตรงนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีคนเอาเอาที่ไปแล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูที่อื่นว่ายูใส่มันจะงามต้องหาเลือกเลือก,กวอนไหนแต่ว่ายูรุมหันกามีคือกันนี่ยูรุมหันก่อนยูรุมหันกามีแต่ว่ามันต้องลงไปอีกคนเครื่องไก่ไทยยูรุมหันเนาะเอาเขาบอกเอาก่อนวัยสามเป็นไรเ <c oughs> ดี๋ยวไปหาที่อื่น ความจริงมันมีหลายร้านหลายเนาะเพราะว่ามีจะมีร้าน A ร้านบร้าน C หลายร้าน,ลานแล้วก็มีหลายแบบมีปลาสดมีอย่างประมาณนี้นะมีหลายแบบเลยส่วนพวกเฮากำมับมายังหาอยู่เนะาะกว่าจะได้ที่สวยๆแล้วก็ต้องแบบเดิน,นเดินหาอ่ะโอเคเข้าหอมได้ที่หรือยัง,ง,งรูอจองตรงไหนตรงนี้นะ โอเคถ้า,างั้นเราน,อนน,อ,น,น,อ,นอนนี่นอนลูกคืนนี้ดีดไ,ดไหมเยี่ยมไหมตรงนี้วิวได้ไหมวิวได้ตรงนี้ก็คือมีมีคนนอนอยู่นียังม่หนึ่งเต้นเนาะแล้วเขาก็จะอยู่นี่มือนี้นะวิวตรงนี้ก็ได้ก็คืองามวิวบอนนี้มือนี้เขาจะนอนอยู่บนหนีนอและกะเขาก็จะกินขา่ากินน้ำจะนอนอย่างทุกอย่างอยู่นี่เลยคือก็คือมันมีหลายหลายบอนแหงเนาะว่า จะเอาวิวใดยุลุมอย่างพุนากามีว่าหลายแต่ว่าช่วงนี้ที่ข้าเจ้าบอกว่าคนก็นจะบนหลายปันใดแต่ว่าช่วงปีไม่สิ้นปีอย่างประมาณนี้นะคนก็นจะหลายเนาะฉะนั้นแล้วมือนี้เขาได้ที่ละเดี๋ยวจะเตรียมขนของก่อนเนาะแล้วเราก็จะกางไปสิ อันนี้คือ,อยังไงพี่ให้มันยิบหรออ่านะนี้เป็นโคนของเสาไฟซีดิเข้นเล้นของเฮากำลังจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วจา้าว <laughs> ันนี้นอนหนีเดอ้อนอนหนีนะจ๊ะ ต้าคานสุดๆดไม่ไม่แข็งเลยนะลุงเนอนิ่มเด้งดึงสิเดวเดค่ะขุณหอมต้มม,มาเม่แล้วหรอลูกทุกคนวอนนีนี่นะงามตอนนี้ข้าเจ้าห้องวา่าถุด โซน C นะที่แรกเขาจะมานอนนีแต่ว่าเขาก็ได้นอนพอเ,เก่งเต้นมันเต้นมันเต็มและทีนี้เห็นว่าทุกคนเวลาที่เขาตื่นมานะมันจะเห็นเวิ้งของอันนี้งามแหงบอกเลยแต่ว่าบ่าเป็นอย่างต,ตุ๊กตาบขได้นอนนีแต่ตุ๊กตานอนฟางนั่นเนาะแต่ว่าเขามายืนบนเตียงจริแบบ ชาบูจัดเซ็ตกินชาบูน้ำกัดจ้า หนาวหรอหนาวพูร้อนวันอุ่นมากเลยอะไรหนาไหมเย็นไหมจ้าล้างด้วยหรอหอมหนาไหมลูก

จุดนี้เนาะก็จะเป็นจุดชมวิวของห่วยน้ําดักที่คนมาหลายแห่งเนาะวันนี้ก็คือจะเป็นวันที่เห็นทิวทัศน์แบบสุดยอดเลยเดี๋ยวไปทางใดก็คือสุดสัวหูสัวตาเนาะเดี๋ยวเำามาเบิ่งกันเลยเนาะว่ามันงามจังใดตอนนี้เฮากำลังจะกลับเนาะแต่ว่าเฮาจะบบกลับกันเฮาจะขับรถไปกินขาฟูยูนานค่ะเดินเท้าไปอีก โอ้โหอยู่ตรงไหนค่ะหมูยูนานี่อยู่ไหนคะเขาเรียกวอะไรประเทศจีนว่าไปเรื่อยอยู่ปายลูกก็คือว่าเราจะไปกินขาหมูยูนานอยู่ปายจากนี่ไปปายก็ประมาณหนึ่งสัมโหมโหแบบใจถึงพึ่งได้มากอันนี้ก็คือแผนของสามีสามีอยากกินขาหมูสามีฉันต้องได้กินขาหมูสามีฉันต้องได้กินขาหมูอยากกินขาหมูต้องขับรถรีไก่ไม่เป็นไร วันนี้เราว่างจะห้ยน้ำดังไปไป่ายประมาณ1นึชั่วโมงและจะไปกลับบ้านประมาณสาโมงครึ่งใจถึงพึงได้ <c oughs> ที่นี้เป็นร้านค้าค่ะค <c oughs> ยูนีก็คือเขาจะให้แบบเสาสุดสาสุดแบบองหญิงองชายห้องเต้อย่างประมาณเนี้ยได้ได้สาได้องเต้หรือว่าองชายทั้งหลายแต่จะมีบอลไฮทายยู่ยุ่คุณเนาะอันนี้คือบ้านคนจินสมัยก่อนสมัยก่อนของคนบ้านเฮาอะปุกติดดินแบบนี้แล้วก็เอาดินเห็ดใส้ดินใส้ดินเป็น เป็นแบบโกอหะนะแบบนี้น้้งหญิงเดินอยู่นู่น <c oughs> มาแล้วอาหารเฮานี่เลยที่ขับรถมาเป็นหนึ่งสุโมงมากินอยู่นี่เนาะ <c oughs> กินข้าวแบบคนจีนทำไงลูก <c oughs> กินแบบไม่ใส่ซอนทษที <c oughs> สำหรับไผ่ที่อยากมาตามก็สามารถมาได้เ้ยซื้อว่าห่วยน้ำดังสามารถเซิร์ชเ่อาใน google ได้เลยเนาะบอกเลยว่าไผ่ม้าก็ต้องติดตาตึงใจขึ้นกันกับตุกตาในมือนี้เนาะบ๊ายบาย